สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้คลิปนี้ครับผมจะมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญห้าบาทนะครับพระเศียรใหญ่นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับที่ เอฟ ซี ทางบ้านของเรานะครับพบเจอแล้วก็นะครับนำมาขายให้เราครับเป็นสภาพเก่าๆแบบนี้แต่ผมประเมินราคาแพงนะครับในส่วนของเหรียญห้าบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจุดไหนที่ทำให้ผมรับซื้อนะครับก็แนะนำทุกท่านนะฮะโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆแล้วก็ฟังการบรรยายดีๆนะครับถ้าเกิดว่าเหมือนกับเหรียญที่ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะส่งมาขายให้ผมเนี่ยผมก็ยินดีที่จะประเมินราคาแพงนะครับนะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับใครมีรุ่นนี้ก็ดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับก่อนอื่นนะครับขอแนะนำนิดนึงนะฮะก็เนื่องจากว่านะครับมีเพื่อนๆนั้นส่งเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนะครับเรียกว่าเหรียญหนึ่งบาทนะครับเพื่อนๆครับผมจะให้ข้อมูลนะฮะในเรื่องของเหรียญหนึ่งบาทปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นี้นะครับที่เป็นนะฮะเรียกว่านะครับผู้สั้นแบบนี้นะฮะ นะครับเหรียญผู้สั้นเนี่ยนะครับตอนนี้ราคาตามท้องตลาดนั้นไม่ได้สูงอะไรเลยนะครับก็เนื่องจากว่านะครับด้วยสถานะของเศรษฐกิจหรืออาจจะเกี่ยวกับนะครับเงินทองนะฮะในการหาของนักสะสมนั้นก็เริ่มที่จะหายากแต่ก่อนนั้นนะครับเมื่อที่นะฮะสมัยที่พระองค์ท่านนั้นนะฮะ สวรรคตใหม่ๆเนี่ยเหรียญผู้สั้นนี่มีราคาสูงนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับในราคาท้องตลาดเนี่ยนะครับก็ถือว่าซบเซาอย่างมากเลยนะครับก็เล่นหากันเป็นปะปายนะครับในเรื่องของผู้สั้นนะครับทาง Siam Channel ก็ยังไม่รับซื้อนะครับในขณะนี้นะฮะในส่วนของผู้สั้นแบบนี้นะครับตอนนี้ในท้องตลาดนี้ยังเกลื่อนตลาดอยู่นะครับที่เป็นผู้สั้นแบบนี้ เหรียญแบบนี้เนี่ยนะครับมีอยู่สองแบบนะครับคือผู้ยาวกับผู้สั้นนะครับให้ท่านสังเกตดูเหรียญท่านนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสั้นๆแบบนี้นะฮะตรงผู้เป็นกลมๆแบบนี้นะฮะมีลักษณะสั้นแบบนี้ถ้าเป็นผู้ยาวเนี่ยตรงปลายผู้เนี่ยจะจะยาวออกมานะฮะเป็นแหลมๆออกมาแล้วก็ตรงที่เป็นคอเรือสุวรรณหงษ์นี่นะฮะจะเป็นตาเล็กๆนะฮะนั่นนั่นเขาเรียกว่าผู้ยาวแต่ถ้าเป็นตาใหญ่ๆบริเวณนี้ส่วนใหญ่ถ้าเหรียญผ่านงานใช้จะจะมองไม่ค่อยเห็นที่เป็นตารางอยู่ตรงนี้นะฮะที่เป็นขีดๆตารางอยู่บริเวณ คอเรือพระที่นั่งสุวรรณหงษ์เนี่ยนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าผู้สั้นนะครับในราคารับซื้อตอนนี้ก็ยังไม่ต่างกับเหรียญปกติทั่วไปนะครับก็ขออนุญาตบอกกับเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนะครับเหรียญครุฑหนึ่งบาทตอนนี้ครุฑหนึ่งบาทเนี่ยนะฮะถือว่านะครับเป็นครุฑที่นะครับขายดีมากๆนะครับในกลุ่มนักสะสมแล้วก็นะครับเราก็ขอประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆแบบจำนวนมากกันแล้วกันนะครับมีเท่าไหร่เราก็รับหมดเลยตอนนี้นะครับนะฮะใครมีที่ยังไม่แกะออกจากถุงนะครับเรายินดีให้ราคาสูงนะครับตั้งแต่สี่สิบบาทขึ้นไปนะครับที่ใหม่ๆนะครับที่ยังเอาออกจากถุงใหม่ๆนะฮะเรายินดีประเมินราคาให้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีนะครับในส่วนของครุฑนะครับที่เป็นปี พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แบบนี้ แล้วก็บางเหรียญเนี่ยนะครับเพื่อนๆครับบางเหรียญเนี่ย จะมีตราอยู่บริเวณเหรียญครับแบบนี้นะครับ หลายคนสอบถามเข้ามาว่าตราที่อยู่บนเหรียญเนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับบางคนก็จะไปเจอเลขสามบางคนจะเป็นโค้ดศาลาบางคนจะไปเจอเลขเก้านะครับหรือนะฮะหลายคนก็อาจจะไปเจอเลขต่างๆที่อยู่บนเหรียญรุ่นเก่านะครับยืนยันว่าตราเหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตไม่ใช่เหรียญตัวอย่าง นะครับผมได้สอบถามไปแล้วนะครับแล้วก็ได้คำตอบมาว่าที่เป็นตราเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขเก้าเลขอะไรต่างๆนะฮะเป็นภาษาอังกฤษบ้างตัว เค บ้างนะครับอะไรอย่างนี้นะครับที่อยู่บนเหรียญนะฮะเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้างนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตหรือเหรียญตัวอย่างเพื่อปั๊มตาไปบอกสัญลักษณ์นะครับแต่เป็นเหรียญที่เขาทำขึ้นมาใหม่ก็คือบางคนนั้นอาจจะทำเป็นสัญลักษณ์นะครับเพื่อมอบให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับหรือนะครับให้เพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นของที่ระลึกนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่พบเจอถ้าเป็นรูปยันรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นเกี่ยวกับวัดครับ นะครับเกี่ยวกับพระอาจารย์เกจินะครับได้ทำขึ้นมาเพื่อมอบเป็นนะครับขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานในพิธีต่างๆเช่นนะครับจะเป็นงานนะครับเกี่ยวกับวัดนะครับงานพุทธาภิเษกหรืออะไรต่างๆอย่างนี้นะครับอย่างเช่นเหรียญนี้ก็นะครับเป็นเหรียญที่ทางวัดจัดทำขึ้นมาแล้วก็มีการปั๊มตาเพื่อแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนที่ไปร่วมบุญร่วมทานกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการผลิตนะครับจึงขอแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาแบบนี้รับซื้อนะครับยินดีรับซื้อนะครับแล้วในเรื่องของเหรียญครุฑนี่นะครับเหรียญครุฑนี่นะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งเข้ามาเยอะอยู่นะครับเหรียญครุฑแบบนี้เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆครับลองสังเกตดูเหรียญของท่านดีๆนะครับบางเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่ปลอมแปลงนะครับเนื่องจากว่านะครับปลอมเนี่ยไม่ได้ปลอมขึ้นมาใหม่นะครับปลอมตั้งแต่สมัยที่เหรียญออกมาใหม่ๆเนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นนะครับนะฮะเมื่อครั้งนั้นนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นเหรียญห้าบาทเงินห้าบาทเนี่ยมีมูลค่านะครับจึงทำให้นะครับมีการปลอมแปลงจนหยุดการผลิตครับนะฮะให้ท่านสังเกตดูบริเวณครุฑนี่นะครับถ้าเป็นนะฮะปีกทีๆนี่นะฮะที่เป็นขนของนกปีกฮุกนกเนี่ยนะฮะถ้าเป็นปีกทีๆนะครับจำไว้นะครับแล้วบริเวณหางเส้นสุดท้ายเป็นงอๆมาฝั่งฝั่งขวามือของท่านแบบนี้ หรือไปฝั่งซ้ายมือแต่ส่วนใหญ่จะเจอมาทางขวา นะครับนั่นคือเหรียญปลอมครับไม่ใช่ของจริงนะฮะถ้าของจริงนี่นะฮะจะเป็นแบบเส้นเส้นตรงกลางนี้จะตรงๆลงมาแล้วแล้วหางของนกปีกหางนกเนี่ยจะเป็นระยะห่างๆใหญ่ๆนะครับถึงจะเป็นของแท้แต่ยืนยันนะครับว่านกนี่นะฮะนกนกครุฑนี่นะฮะจะมีหลายรูปแบบ นะครับจะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มีทั้งแบบคอลอยคอไม่ลอย นะครับนะฮะมีหลายบล็อกอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเส้นหางงอนั้นโอกาสปลอมสูงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นเกร็ดความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผิวเนี่ยจะไม่ออกเนื้อเงินแบบนี้นะครับส่วนที่เห็นนะฮะจะออกเป็นเงาๆเหมือนสังกะสีนะครับที่ที่เจอส่วนใหญ่นะครับจะเป็นผิวบางครั้งผิวจะขรุขระนะฮะเป็นจุดๆเหมือนกับน้ำกรดนะฮะไปไปโดนมาประมาณนั้นก็เนื่องจากว่านะครับผิวนั้นไม่มีเนื้อเงินหรือเนื้อนิกเกิลผสมนั่นเองครับนะฮะจึงทำให้เหรียญนั้นเสียหายนะครับของปลอมกับของจริงเนี่ยดูให้ออกนะครับแล้วก็ในเรื่องของเหรียญห้าบาทนะครับตอนนี้รับจำนวนมากนะครับถ้าเกิดว่าใครมี นะครับเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทที่เป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะครับผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แบบธรรมดาเนี่ยนะฮะที่เรารับซื้อนั้นมีอยู่สองพศคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับในส่วนของเหรียญ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับที่มีราคาสูงนะครับสูงถึงหลักพันถึงพันห้านั้นนะครับก็คือนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูบริเวณหน้าบอใบไม้นี่นะฮะ ถ้าไม่มีขีดกระเบื้องเมื่อไหร่นั้นหลักพันครับ นะครับสังเกตดูนะครับถ้าหน้าบอใบไม้ไม่มีขีดกระเบื้องแล้วก็อยู่ในตัวของเลขห้าไม่มีขีดกระเบื้องบริเวณที่เป็นนะฮะเรียกว่าม้วนของเลขห้านี่นะครับไม่มีขีดกระเบื้องนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เท่านั้นนะครับมีราคาทันทีครับแต่ถ้าเป็นปีอื่นๆนั้นยังไม่รับซื้อนะครับนอกจากปี สี่สิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับขอฝากกับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วมาดูในส่วนของเหรียญนะฮะที่ เอฟ ซี ทางบ้านส่งเข้ามานะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับนี่ฮะยืนยันนะครับสภาพยังเก่าๆนะฮะเนี่ยเก่าๆเลยนะครับเนี่ย นะฮะยังไม่ได้ล้างนะฮะ เก่าๆแบบนี้ทำไมผมรับซื้อครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับมีหลายเหรียญแล้วนะครับยืนยันว่าผมซื้อมาหลายเหรียญแล้วนะครับนะฮะได้หลายเหรียญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองสังเกตดูเหรียญของท่านนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับถ้าเกิดเป็นลักษณะเหมือนของ เอฟ ซี ทางบ้านแบบนี้ขออนุญาตนะครับ ถ้าหมุนกลับมาแล้วปรากฏว่านี่ครับนี่ฮะที่เป็นเรียกว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเนี่ยชี้ขึ้นไปทางเดียวกันนะครับนี่ฮะ แบบนี้นะครับเรารับซื้อทันทีนะครับรับซื้อทันทีนะครับให้ราคาสูงนะครับหลักร้อยขึ้นนะฮะหลักร้อยขึ้นนะฮะแต่ถ้าเป็นตรงขึ้นทางเดียวกันเลยนะครับหลักพันนะครับนะครับถ้าเป็นแบบนี้ยังอยู่ในหลักร้อยนะครับเนื่องจากว่าสภาพเหรียญนี่เก่าเราประเมินราคาตามสภาพนะครับแล้วก็นะครับความที่ที่เฉียงเนี่ยนะครับยังไม่เต็มที่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะขึ้นอยู่แบบนี้เนี่ยหลักพันนะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆนะครับนี่ฮะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับลองหยิบเหรียญของท่านมาดูถ้าเกิดเหมือนของ เอฟ ซี ทางบ้านแบบนี้สภาพเก่าๆแบบนี้ก็สามารถส่งมาขายได้แพงนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แบบนี้หรือเหรียญนะครับที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้นะครับสามารถที่จะส่งมาประเมินราคาได้ที่ ไอ ดี นี้ครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี นะครับด้านบนนั้นสยาม เอฟ ซี นะครับ เอส ไอ เอ เอ็ม เอฟ ซี คุยสดตอบสดได้นะครับในส่วนของ ไลน์ แอดด้านล่างนั้นเป็น ไลน์ ตอบกลับอัตโนมัติอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ส่งเข้ามา ประเมินราคาจำนวนมากนะครับถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้อ่านข้อความนะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะเพื่อนๆนะเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆนั้นส่งข้อความเข้ามาจำนวนมากในแต่ละวันเราไล่อ่านทุกข้อความครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ